สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ ไอ คิว Option นะครับ ไอ คิว Option นะครับก็คือเป็นตลาดนะครับเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน เงินตราระหว่างประเทศนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่าหน้าตาของโปรแกรม ไอ คิว Option นี่เป็นยังไงนะครับ อ่านะครับ อันดับแรกนะครับคือถ้าใครยังไม่ได้เปิดบัญชีนะครับคือเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เปิดบัญชีไว้ใต้คลิปนี้นะครับ อ่าเปิดฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ ถ้าเปิดบัญชีเสร็จแล้วนะครับก็ ดาวน์โหลดโปรแกรมเลยนะครับ สำหรับใครที่สมัครบัญชีเสร็จแล้วนะครับก็เข้าบัญชีได้เลยนะครับอ่า อ่านี่ครับคือหน้าตาของหน้าโปรแกรม ไอ คิว Option นะครับ อ่า เรามาดูตรงนี้ก่อนเลยนะครับอันนี้คือข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ เป็นการ ตั้งค่านะครับของโปรแกรมนะครับอ่าสำหรับใครที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็ไปดูที่ตรงลักษณะนี้ครับอ่าแล้วก็เลือกตรงภาษานะครับ อ่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้เหมือนกันนะครับจะได้ง่ายต่อการ อ่านนะครับสำหรับคนที่ เป็นมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่รู้จักคลิปนี้นะครับจะเป็นการสอนการใช้โปรแกรมมากกว่านะครับ โปรแกรมนะครับหน้าตาของโปรแกรมจะเป็นแบบนี้นะครับ ลองดูนะครับว่าอันนี้คืออะไรนะครับอันนี้คือคู่เงินนะครับคู่เงินที่เราจะเทรดกันนะครับอ่า จะมีคู่สกุลเงินยูโรนะครับเทียบกับ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ อ่าแล้วก็มีหลายคู่เงินนะครับถ้าเรากดบวกตรงนี้นะครับก็ยังมีโชว์แบบคู่เงินนะครับ Binary Option นะครับสามารถเทรดแบบ Forex ก็ได้นะครับเทรดแบบ Forex แล้วก็เทรดแบบ Option นะครับ Option คืออะไรนะครับการเทรดแบบ Option นะครับจะใช้ เป็นการเก็งกำไรในระยะสั้นนะครับคือ เก็งกำไรในระยะห้านาทีนะครับถ้าสมมติว่าเราเก็งกำไรว่าราคามันจะขึ้นนะครับ แล้วก็กราฟเนี่ยมัน ขึ้นจริงๆนะครับเราก็จะได้กำไรนะครับตามเปอร์เซ็นต์นี่เลยนะครับ อ่าอันนี้คือประวัติการซื้อขายนะครับถ้าสมมติว่า เป็นประวัติการซื้อขายของที่เราซื้อไว้นะครับ ว่ามันปิดเราเราถ้าถ้าสมมติว่าเป็นสีเขียวเนี่ยแสดงว่าเราชนะนะครับคือเทรดได้กำไรนะครับ อ่าอย่างเช่นอันนี้นะครับ นี่นะครับ ผมทำนายว่ามันจะลงนะครับ ด้วยเงินลงทุนนะครับ สี่เหรียญนะครับ แล้วก็ผล ผลกำไรเนี่ยเขาจะตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็น เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กราฟเนี่ยมันลงมาจริงๆนะครับ อ่า กราฟลงมาจริงๆปุ๊บ ผมก็จะได้กำไรนะครับ สามจุดหนึ่งสอง เหรียญนะครับ ถ้าเราลงทุนไปเนี่ย ลงทุนสี่เหรียญเนี่ย แล้วก็ได้กำไร สามจุดหนึ่งสอง เหรียญนะครับ อ่า เพราะว่าผลกำไรนะครับ แบ่งปันให้เราครับ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาจะแบ่งตามเป็น เป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับ มานะครับ ลอง ลองดูกราฟนะครับ อันนี้คือประเภทของกราฟนะครับ ก็คือกราฟ Forex เนี่ย มันจะดูเป็นแบบแล้วแต่คนถนัดเลยนะครับ อ่า อันนี้คือจะเป็นกราฟเส้นนะครับ แต่อันนี้คือเป็นแท่งเทียนนะครับ แต่ส่วนมากนะครับ เขาจะเทรดเป็นกราฟแท่งเทียนมากกว่านะครับ แล้วก็อันนี้คือช่วงเวลาของแท่งเทียนนะครับ อ่า ช่วงเวลาของแท่งเทียนคืออะไรนะครับ อ่า ลอง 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 ลองดูก่อนนะครับ อ่า อันนี้คือแท่งห้าวินะครับ สังเกตดูนะครับ เมื่อ เมื่อหมดเวลาไปห้าวิเนี่ย กราฟก็จะขึ้นแท่งใหม่นะครับ เนี่ย ดูนะครับ เดี๋ยวขึ้นแท่งใหม่ละ อ่า เนี่ยครับ นี่คือขนาดแท่งห้าวินะครับ ก็ดูตามช่วงเวลานะครับ ถ้าสมมติว่า สมมติว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ กราฟเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปหนึ่งแท่งนะครับ ดูนะครับ อันนี้นะครับ ผมที่ผมเทรดนะครับ ส่วนมากนะครับ ผมจะเทรดกราฟหนึ่งนาทีนะครับ เพื่อแบบมันไม่เร็วเกินไปแล้วก็ไม่ช้าเกินไปนะครับ อ่า อันนี้คือเครื่องมือนะครับ คือเป็นเครื่องมือไว้สำหรับการตีแนวรับแนวต้านนะครับ เส้นมีทั้งที่เป็นเส้น trend line นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเส้น trend line นะครับ เนี่ย เป็นเส้นแล้วก็เป็นนะครับ อันนี้คือเส้นแนวโน้มนะครับ อ่า นี่ เราเอาไว้ตีนะครับ ตีแนวราคานะครับ ว่าแนวราคาเนี่ยจะไปทางไหนนะครับ ส่วนเส้นแนวนอนนะครับ แนวนอนคือเป็น เป็นเส้นกรอบราคานะครับ ว่าราคาเนี่ย มันเคยอยู่จุดสูงสุดอยู่ที่จุดไหน แล้วก็จุดต่ำสุดอยู่ที่จุดไหนนะครับ อ่า นี่ครับ แล้วก็มีเส้นแนวตั้งนะครับ แล้วก็มีฟิโบนัชชีนะครับ อ่านะครับ อันนี้คือตัวชี้วัดนะครับ ก็เหมือนเป็น indicator นะครับ ช่วยให้เราตัดสินใจนะครับ เป็นเหมือนตัวช่วยนะครับ ในการตัดสินใจในการเข้าซื้อนะครับ ในแต่ละครั้งนะครับ อ่า เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ อันนี้นะครับ บัญชีสีส้มนี่คือบัญชีทดลองนะครับ เป็นบัญชีฝึกหัดนะครับ ก็คือ เราสามารถ ใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ก็ไม่ต้องเทรดเงินจริง ไม่ต้องเทรดเงินจริงก็ได้นะครับ เราก็ลองฝึกก่อนนะครับว่ามันทำยังไง ระบบของการเทรดเป็นยังไงนะครับ เราก็มาฝึกกันที่บัญชีฝึกหัดนะครับ บัญชีฝึกหัดเนี่ยก็จะมีเงินให้นะครับ แต่เป็นเงินที่แบบทดลองนะครับ เงินที่ใช้ในการทดลองเทรดนะครับ อ่า เวลานะครับ อย่างเช่นเวลาในการปิดนะครับ คือการเทรด binary option เนี่ย มันจะต้องมีช่วงเวลาในการ ปิดใช่ไหมครับ แบบ สมมติว่าภายในหนึ่งนาทีเนี่ย เราคาดคะเนว่ากราฟขึ้นนะครับ เราซื้อขึ้นขึ้นไปนะครับ แล้วก็พอหมดเวลาหนึ่งนาทีปุ๊บแล้วกราฟขึ้นเนี่ย เราก็จะได้กำไรนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับกำไรนี่นะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมุติว่าอันนี้คือเงินลงทุนนะครับ เงินลงทุน เรามาดูกันว่า ถ้าสมมติว่าเราเงิน มีเงินลงทุนเนี่ยหนึ่งเหรียญใช่ไหมครับกำไรเราจะได้ ศูนย์จุดเจ็ดแปด นะครับ แต่ถ้าเราลงทุนสองเหรียญล่ะกำไรเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ กำไรเราก็จะเพิ่มขึ้นตามขนาดการลงทุนนะครับ อ่า สมมติว่าผมกดไป จำนวนห้าเหรียญนะครับ อ่า อันนี้มีมีเครื่องคิดเลขให้ด้วยนะครับ อ่า ค่าสัมประสิทธิ์คืออะไรนะครับ อย่างเช่น ผมเอาค่าสัมประสิทธิ์เป็น สองนะครับ ก็คือ ถ้าเงินลงทุนห้าเหรียญเนี่ย ถ้าเรา อยากแบบบางคนนะครับ เทรดแบบ martingale นะครับ martingale ก็คือการเพิ่มจำนวนเงินนะครับ การเบิ้ลทุนนะครับ สมมติว่า เราเทรดเนี่ย เงิน ด้วยเงินห้าเหรียญใช่ไหมครับกำไรสามเหรียญนะครับ ถ้าสมมติว่าเราแพ้เราก็จะเสียไปห้าเหรียญนะครับ แต่ถ้าเราเบิ้ลไม้ต่อไปนะครับ เราเทรดเบิ้ลไปเป็น สิบเหรียญนะครับ เราก็จะได้กำไรเจ็ดเหรียญนะครับ รวมกับที่เราเสียไปเมื่อกี้อีกห้าเหรียญนะครับ ก็เราจะเหลือกำไรนะครับ สองจุดแปด เหรียญนะครับ อ่า ก็คือการเป็นการคูณเป็นจำนวนเท่าของเงินนะครับ อ่า นี่ คูณไปเรื่อยๆนะครับ อ่า แล้วก็การซื้อขึ้นซื้อลงนะครับ อ่า เราถ้าสมมติว่าเนี่ยกราฟมันมันลงมานะครับ แล้วเราซื้อขึ้น นะครับ เราเราเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูเล่นๆนะครับ อ่า เดี๋ยวผมกราฟต่อไปนะครับ ผมคิดว่ากราฟน่าจะขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองกดดูนะครับ อ่า ลองดูให้ดูเกี่ยวกับการเทรดนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับผมไม่ได้เพิ่มเวลานะครับ ตอนนี้บ่ายโมง บ่ายโมงหนึ่งนาทีนะครับ ดูจากข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็เวลาปิดของเราคือบ่าย บ่ายโมงสองนาทีนะครับ อ่า เราลองดูก่อนนะครับ ว่ากราฟถ้าเราคาดคะเนว่ามันขึ้นเนี่ย แล้วมันขึ้นไปจริงๆนะครับ อ่า เราก็ดูว่าเราจะชนะไหมนะครับ ถ้าสมมุติว่ากราฟขึ้นไปสูงกว่าจุดที่เราซื้อเนี่ย เราก็จะได้เงินนะครับ จะได้กำไรนะครับ ได้กำไร หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เหรียญนะครับ อ่า ลองลุ้นกันครับ นี่ครับคือเวลาที่ที่มันจะปิดนะครับ เหลืออีกเก้าวินะครับ เส้นสีแดงคือ อ่า นี่ครับ กราฟมันก็มีขึ้นมีลงเป็นธรรมดานะครับ อ่า นี่ครับ อ่า เราแพ้นะครับ ออเดอร์นี้ เพราะว่าผมคาดคะเนว่ามันซื้อขึ้นจะขึ้นนะครับ แต่ว่ากราฟเนี่ยมันลงมานะครับ อ่าทำให้เรานะครับ ผลลัพธ์ของเราก็คือเสียไปนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเหรียญนะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองดูออเดอร์ถัดไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ลองเทรดดูนะครับ ให้ดูว่ามันระบบของการเทรดเป็นยังไงนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยรู้จักกับ IQ Option เลยนะครับ ก็ดูคลิปนี้ไว้นะครับ เป็นเป็นพื้นฐานนะครับในการเทรด ลองดูกันก่อนนะครับ อ่า กราฟลงมาแรงมากเลยนะครับ เราก็ดูว่า อ่า สมมติว่าผมคาดคะเนว่ามันอาจจะขึ้นต่อนะครับ ผมจะซื้อขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ ผมจะซื้อขึ้นอย่างเดียวเลย การลงทุนนะครับ มันมีความเสี่ยงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราอ่ะไม่รู้จักเทคนิคหรือว่าการเทรดดีพอนะครับ เราอาจจะเสียเงินไปเลยนะครับ อ่า กราฟลงมาแรงมากนะครับ แต่ผมก็สวนไปนะครับ อ่า เดี๋ยวเวลาอีก ยี่สิบ วินะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะปิดยังไงนะครับ ก็ลุ้นๆนะครับ อ่า ขึ้นไปนะครับ นี่นะครับ คือเราคาดคะเนว่ากราฟขึ้นนะครับ กราฟขึ้นแต่แล้วก็กราฟมันก็ขึ้นจริงๆนะครับ ขึ้นอยู่ไปปิดสูงกว่าที่เราซื้อนะครับ เราก็จะได้กำไรนะครับ เนี่ยครับกำไรที่เราได้นะครับ อ่า ลองดูถ้าสมมุติว่าผมบวกเวลาล่ะ คือยังไงนะครับ ก็คือถ้าสมมติว่า เนี่ยเวลาที่มันจะปิดนะครับ คือบ่ายโมงห้านาทีนะครับ ตอนนี้บ่ายโมงสี่นาทีนะครับ ถ้าผมบวกไปนะครับ บวกเวลาไป บวกไป ให้มันปิดที่บ่ายโมงสิบนาทีนะครับ ก็คือเมื่อเราซื้อตอนเนี้ย มันจะไปปิดปิดราคานะครับ ที่บ่ายโมงสิบนาทีนะครับ
ถ้าสมมติว่าเราคาดการณ์ว่ามันขึ้นนะครับ แล้วก็กราฟขึ้นไปจริงๆนะครับ เราก็จะได้กำไรนะครับ
หลักการทำงานก็จะมีแค่นี้เองนะครับ binary option ส่วนเทคนิคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอัพลงเรื่อยๆนะครับ ผ่านทาง YouTube นะครับสำหรับใครที่ติดตามชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้ามันเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ